ในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเจ็ด ซงแจฮีได้ประกาศการแต่งงานของเขากับจีโซยอนเป็นการส่วนตัว และทั้งคู่ก็แต่งงานกันในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสิบเจ็ด หลังจากพูดตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการต่อสู้กับภาวะมีบุตรยาก ทั้งคู่ได้รับการสนับสนุนมากมายเมื่อพวกเขาประกาศการตั้งครรภ์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ต้นสังกัดของซงแจฮีประกาศว่า บ่ายวันนี้ ยี่สิบ มกราคม ซงแจฮีและจีโซยอนมีทารกเพศหญิง แม่และลูกมีสุขภาพแข็งแรงต้นสังกัดกล่าวต่อว่า เราขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ซงแจฮีและจีโซยอนตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงปัจจุบัน